มาซุงค่าลิกแทวค่ะ တွၼ်ႈ95 ในค่ะเนาะ โฮมโตมันจำกันค่ะ รอเอาเรา มออีมี เรามีตอเอาเตาฟอไอไฟ เรามีเตาไฟ บอกว่าเฮามีเตาไฟเนาะ ขอเอาเขาทออำทำออะอะรอไอรอไอไรเนี่ยค่ะเนาะเออลิ้นข้าก็แข็งนะว่า <laughs> เขาทำอะไรเขาเฮ็ดสังนะครับจออำจำปออีปีจออำจำปออาปาจำปีจำปาเนี่ยค่ะเนาะเป็นหมอกจำเงินหมอกจำคำเลยค่ะเนาะจำปีจำปาเนี่ยค่ะเรามีเตาไฟ เขาทำอะไร จำปีจำปาเนี่ยค่ะบอไอใบอ๋อว่าไหนหอโอโหเนี่ยค่ะเนาะรออะระพออาภาใบโหระพาใบโหระพานะครับเนาะอันนี้เป็นสั่งหัวค่ะไปฮู้ที่ปองกันนะรอเอือเรือบอไอใบสออำสำพอเอาเผาเรือใบสำเภาเรือใบสำเภานะครับเป็นเฮือเป็นเฮือนมีปีกค่ะนะพี่น้องค่ะเฮือนกว่าแนะนำให้เปิ้นได้เสิร์ฟป้าเพียนเพราะเป็นมาได้ก็ย้อนเหลนั่นน่ะเนาะที่เสิร์ฟมาไวอันนั้นน่ะความใต้เฮาเปิ้นฮ้องจื้อนั่นลืมมาว่านะนางฮู้อยู่ปอกเอาลืมไปแล้วอะอ๋อค่ะเฮามาโดยค่ะเนาะอันนี้เป็นเรือใบสำเภาในเป็นเฮือเป็นเป็นเฮือไว้สร้างพ่อนั่นค่ะเอ่อที่ว่าเฮอก็ลีก็มัวค่ะเนาะอันปอปอกว่าแนะนำในมันติเขาได้เสิร์ฟป้าแผ่นในป้อลมพัดกวางเลยกว่างกว่าดังนั้นค่ะนั่นตออาตาสออีสีตาสีปออีปีทออทอทออทอเนี่ยค่ะเนาะตาสีปีเถาะบอกว่าปอเฒ่าสีเนี่ยมันเกิดปีบางใต้จังได๋ค่ะใบโหระพาเนี่ยค่ะเนาะเรือใบสำเภาตาสีปีเถาะแทงแถวหนึ่งค่ะออาอาปออีปีอาปีมออะมะมอเอแมอาปีมะแมอาปีเนี่ยปองว่าเป็นชื่อกวนเป็นอาชื่ออานะชื่อว่าอาปีก็อยากเกิดเกิดปีมะแม่นั่นขนาดเนาะเกิดปีมะค่ะรอเอาเราปออีปีค่ะเนาะมออะมะมอเอียเมียเราปีมะเมียเนี่ยค่ะเนาะมะเมียเป็นอย่างไกเด้ อ๋อค่ะอ่าเมื่อไกลในเฮาคาไลลัดกว่า อันนี้ค่ะเนาะ อาปี มะแมมะแมในเป็นปีแป้ครับพี่น้องเขาเป็นปีแป้ปองว่าอาปีอาอาอาปีเนี่ยค่ะเนาะจื้ออาปี ก่อนในในเกิดปีแป้เนี่ยปีแป้ใน ไทยเขาถึงฮ้องว่ามะแมนะครับมันเป็นเป็นไทยก็ต่างได้ใจขนาดมันเป็นศาสนาพราหมณ์ศาสนาหยังแต่บ่รู้เป็นมันเป็นขอขอฮ้องต่อ เอ่อปีปีละปีนั้นค่ะเนาะ แล้วก็เรามีมะเมีย อำใจเรามีเราปีเราปีมะเมียเนี่ยบอกว่าเฮาซ้ำเป็นปีมะเมีย มะเมียเนี่ยเป็นปีม้าค่ะ แทงอันนึงค่ะทออำทำยออำยำมออะมะขอเอือเขือ ทำยำมะเขืออันนี้บอกว่าเฮ็ดมะเขือซาค่ะมะเขือซะ มะเขือโกะมะเขือสะเนี่ยก็ว่าอะไรกันเนาะ อาปีมะเม อาปีมะแม เราปีมะเมียทำยำมะเขือนะคะเนาะค่ะในก็เป็นตอนแทงตอนนึงเลยค่ะ อย่าไปลืมคอมเมนต์มาว่าเอเพียนแทงตอนเมื่อในค่ะเนาะมาส่งค่ะ